เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นเอาบักหอยทั้งหว่านแหแล้วพี่น้อง ช่วงหน้าแล้งของน้ำชีทางจังหวัดมหาสารคามทางบ้านคุยเชือกครับพี่น้อง ช่วงหน้าแล้ง เพิ่นหาบักหอยขายครับพี่น้อง คนหลายครับ นี่ลงไปได้เบิดครับ นี่ก็น่าจะเป็นว่านแหหรือเอาบักหอย อันนี้เป็นอีก ฝั่งหนึ่งของสะพาน บ้านคุยเชือกครับพี่น้อง นี่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นการ เอาบักหอยคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในหัวเรือนี่แม่นเบิดครับพี่น้อง ขึ้นไป อันนี้ก็เด็กน้อยนะ เด็กน้อยเอาบักหอย ยกมือใส่ เล่นน้ำ ทั้งถือจังหวะช่วงหน้าร้อนนี่พี่น้อง เพิ่นก็เอาบักหอย ไปขาย ได้อยู่เขื่อนก็ขายกิโลละ10 บาทครับพี่น้อง ผู้เพิ่นเอาไปขายต่อก็โลละ20เอาบักหอยครับพี่น้อง ช่วงหน้าแล้ง ก็น่าจะย่างข้ามได้ครับพี่น้อง เบิ่งลักษณะแล้วก็ ครับ ก็พุ่นเพิ่นลงไปหว่านแห อยู่ ทางหน้าเขื่อนเลยครับพี่น้อง ลงไปได้เลยช่วงหน้าแล้งครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นหว่านแหอยู่พุ่นครับ ไกลๆพุ่นล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นห้าวนี่สิได้บ่ปลา ลงย่างหว่านเลยครับพี่น้อง
เขาเจ้าสิขึ้นหรอวะ
กำลังละคิดว่า
เจ้ามาจะเก้า ได้ผู้ละ2-3 โล
อ้าวบ่หมานเอาเบิ่งอีกสองคนนี่ตุ่มแล้วบาดนี้เป็นจังไดนี่ ได้บ่ปลา ผู้นี้ถือปลานี่ปลดปลานี่
บ่มี
ได้อยู่ครับพี่น้องปลาก็ได้ ถืออยู่ตั้นน่ะ สวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้บ่าวเจ๊กมาติดตาม ทางเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคามทางปลา ธรรมชาติพี่น้อง คุณผู้ เซียนแหเพิ่นมาหว่าน แหย่างหว่านน้ำนี่ก็ได้อยู่ห่วงยาก็บ่ได้ถ่ายเพิ่น ก็เก็บภาพบรรยากาศเอาหอย เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นตักปลาแล้วก็ ตกปลาทางนาเขื่อนครับพี่น้องว่าเป็นจังไดมื้อนี้ นะ มีป่าบ่ป่าธรรมชาติมื้อนี้ก็บ่ได้ไปลงหนองทางไหนครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง ป่าธรรมชาติครับ ป่าโดดบ่ โอ้มีอยู่ตัวป่าโดดตัวนี้ไหม ป่าโดดครับผม เรามาเบิ่ง ป่าตะเลียง ผลงานมื้อนี้ได้หลายบ่ โอ้เป็นปลาขาวสร้อยเนาะปลาส่วนมากจะเป็นปลา2 เส้น 5ปลาขาวสร้อยตัวใหญ่บ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตะเลียงตักปลา มาเบิ่งตักปลา โดนคักบ่แม่นถือคัก อะไรโอ้หมาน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  รอดรอด
ดาวค่ะ
ตัวใหญ่บ่ค่อยทันมันเนาะ ได้ทันแต่ตัวน้อย บาทละ4บาทละ5อยู่ นี่ บ่ทันเอาไหมเอาไหม ได้2 ตัว ฝูงฟ้าฝูง <laughs> ได้ปลา2 ตัวมา เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อฝนเฮาว่านี่ สูตรใส่เหยื่อครับพี่น้อง ใส่เหยื่อขนมปังห้ำ กากมะพร้าวเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าสิหมานข้าวแรงบ่ เดี๋ยวถ้ารุ่นกันครับ คันเปิดน้ำปกติก็สิพอมาโยกอยู่สะดุ้งก็ได้ เพิ่นเที่ยวเปิดเที่ยวปิดนั่นล่ะ เอาใส่ บึ้ม เนาะถ้ามารุ่นกันวันนี้ อยู่รอสะพานสิบ่เข้าดีกว่ากันเจ
วางบ่ได้ของขาดหมดแก
โอ้ โอ้ได้อยู่บ้านนี้ก็ได้
บ่หลาย
ได้อยู่ได้อยู่ เริ่มเข้าแล้ว แต่ว่าปลาใหญ่มันกวนมันคักเนาะพอเนาะ ปลาขาวอีไทยก็ตัวงามอยู่ตัวนี้ คนกวนคักหลายก็มาอยู่หน้าเขื่อนนี่แล้ว อยู่หน้าเขื่อนก็ใส่ดังอีหยังก็บ่ได้อีกบ้านนี่ห่วงปลอดภัย
จังไรเขาก็หามมัน
เห็นปะ
หามไม่ใช่ดัง นั่นปลาวางไข่ โอ้ย ปลาบ่ถือกับพี่น้องเอ้ย
พอได้กินแรงนี่ละ
เกียร์บ่เป็นแบบนี้นะบ่าวติ๊กเนาะ
แม่น สูกี่ไร่กับบาทละครึ่งโลอยู่นี่เนาะ เอาลองเบิ่ง อันนี้บาท2บาท3ลองเบิ่งบาทที่4สิได้บ่บาทนี้เด้จักตัว5 6ตัว7ตัว ได้7ตัว อุ้ยปลาคือบอนดีเนี่ย คุณอ่ะโอ้ย น้ำกับปลามาเป็นอันเดียวกัน คุณครับ ปลาบอนเต็มหนองเลย หน้าเขื่อน แม่นเมดครับพี่น้องมา หน้าเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคาม เซียนเบ็ดเพิ่นเล่นนะ ล่มสีฟ้านี่ครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติ เป็นแพเลยครับพี่น้อง บึ้ม เนาะ มาลุ้นเบิ้ง บ่ถือ จัด บ่หมานบาทนี่ ปลาจอกเมื่อลาบ ปลาจอกน้ำซีครับพี่น้อง หลายๆเติบอยู่ทั้งปลากดทั้งปลาจอกเนาะ เรื่องปลายังครับ เอาพอสองตัวนั่นละ เดี๋ยวเมื่อลาบของเซียนวัดมานี่